สวัสดีค่ะ ชุดนี้นะคะ ทางร้านดิวกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดนี้เป็นชุด สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าขออะไรมาบ้าง เดี๋ยวทางร้านจะแจ้งให้เพื่อนๆฟังนะคะ ชุดนี้นะคะบอกก่อนนะคะ เป็นหม้อแปลงสองระบบนะคะ สามารถใช้ตัวเครื่องได้สองตัวนะคะ ตัวนี้เป็นรูตัวเครื่องนะคะ เราจะเสียบได้สองตัว แล้วก็ตัวนี้เป็นรู footswitch นะคะ เพื่อนๆ ชุดนี้นะคะ ลูกค้า request มาว่าอยากได้ตัวเครื่องตัวนี้นะคะ และก็ ลูกค้าไม่รับจำพวกอะไรนะ กระดาษลอกลายหนังเทียมปากกาวิตามินนะคะ ทางร้านก็เลยจัดเป็นสีตัวนี้ให้นะคะ สีดำของ Dynamic ให้หนึ่งออนนะคะ แบบฉ่ำๆไปเลยนะคะ แลกกันได้นะคะ ใครไม่เอาอะไรก็บอกได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลูกค้าก็ request ให้นะคะว่าอยากจะได้เครื่องสักหม้อแปลง footswitch เข็มเบอร์เก้า อาร์ แอล นะคะ ทางร้านก็จัดให้นะคะ เข็มเบอร์ สิบห้า เอ็ม นะคะ อาร์ เอ็ม นะคะ ทางร้านจัดให้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีกระดาษลอกลาย ยู เอส เอ นะคะ ของแท้นะคะ ทางร้านก็ให้ไปนะคะ จะมีเป็นสีส้ม สีดำ สีแดง สีเขียวนะคะ ที่ลูกค้าขอมานะคะ ทางร้านก็ให้นะคะ ก็จะมีผ้าพันกระบอกจับนะคะ แล้วก็วัสลีนนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ถาดวางจุกสีนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างพร้อมขวดปั๊มนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ แถมถุงมือให้ลูกค้าไปแบบฉ่ำๆเลยนะคะ ห้าคู่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ให้ตัวนี้นะคะ จุกใส่สีขอเป็นไซส์ L ไซส์เดียวนะคะ ทางร้านจัดให้นะคะ ลูกค้าขอมาทางร้านก็จัดให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชุดนี้เก็บเงินปลายทางนะคะ สองพันสามร้อย บาทนะคะ รอรับของได้เลยค่ะ